สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับก็เดินทางมาถึง part สามแล้วสำหรับซีรีส์ Salamangreat นะครับผม Salamangreat โอ้โหตอนทำของ Extra Deck นี่คือแบบตื่นเต้นมากเอฟเฟกต์ของพวกมันดีงาม จุดเด่นที่ว่าเอ่อเอาตัวของการ์ดชื่อเดียวกันเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Synchro Fusion Exceed อะไรแบบนี้เนาะเออมันก็มีจุดเด่นของมันแบบนั้นแหละครับโดยที่แค่เห็นว่าการ์ดจาก Extra Deck เนี่ยมันมีความโดดเด่นตรงนี้ก็ถือว่าดีงามแล้วนะก็จะเหลือแค่การ์ดเวทมนต์กับดักเนี่ยแหละครับที่จะแบบว่าเอาความดีงามอะไรพวกนี้ของมันมาเล่นได้อีกไหมและในการที่ว่าไอซีรีส์นี้นะครับมันมีการ์ด Extra Deck แบบโคตรจะหลายสีเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกการ์ดเวทมนต์กับดักก็คิดว่าน่าจะ support ในส่วนนั้นแหละครับเอาไว้แบบใช้กับมอนสเตอร์ Synchro Exceed Link อะไรพวกนี้ไหมเนาะเออแต่คิดว่าลิงก์อ่ะมีแน่ๆเพราะว่าอย่างที่บอกพูดตลอดมาถึง part สามนะครับว่าซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่โซเบอร์เนอร์เขาใช้ซึ่งเป็นตัวละครที่อยู่ในภาค VRAINS นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการ์ดสนับสนุนมอนสเตอร์ลิงก์กันอยู่แล้วส่วนของพวก Fusion Synchro Exceed อะไรแบบนี้จะ support กันได้ขนาดไหนเดี๋ยวต้องรอไปดูกันครับโดยการ์ดเวทมนต์กับดักมี สิบเจ็ด ใบนะครับผมสำหรับซีรีส์ของ Salamangreat นี้นะมีอะไรยังไงบ้างก็ไปรับฟังคลิปนี้กันเลยครับก่อนอื่นมาเริ่มที่ใบแรกนะครับผมใบแรกเป็น Salamangreat Call ครับผม Salamangreat Call เป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่การ์ดเวทมนต์สวมใส่ใบนี้สวมใส่ให้ได้เฉพาะมอนสเตอร์ติดชื่อ Salamangreat เท่านั้นครับการ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์นะมันจะหงายหน้าอยู่บน field ได้เพียงใบเดียวนะครับผมและเอฟเฟกต์ที่สองก็คือมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดและไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้และเวลาที่ถ้ามันโจมตีใส่มอนสเตอร์ตั้งป้องกันอยู่นะครับผมก็ให้มอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยและเอฟเฟกต์ต่อมานะครับผมคือมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้นะเป็นมอนสเตอร์ลิงก์ติดชื่อ Salamangreat ที่ถูกอัญเชิญลิงก์ลงมาด้วยการใช้มอนสเตอร์ชื่อเดียวกันเป็นวัตถุดิบนะมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้นะครับผมในช่วง Battle Phase นะมันจะสามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ตามจำนวนมอนสเตอร์ที่อยู่ตรงปลาย link marker ของการ์ดใบนี้ครับเห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำก็มีซะแล้วนะครับผมสำหรับการ์ดเวทมนต์ที่ว่าเอาไว้ใช้กับ Salamangreat แล้วก็ใช้กับมอนสเตอร์ลิงก์ที่ถูกอัญเชิญลงมาบน field ด้วยชื่อเดียวกันซะด้วยครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมานะครับผม Salamangreat Sanctuary ครับ Salamangreat Sanctuary เป็นการ์ดเวทมนต์ field การ์ดเวทมนต์ field ใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยครับผมตราบใดที่การ์ดใบนี้อยู่บน field zone เวลาจะมีการอัญเชิญมอนสเตอร์ลิงก์ติดชื่อ Salamangreat ของเรามาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะใช้มอนสเตอร์ลิงก์ตัวที่ชื่อเดียวกันกับไอตัวที่จะอัญเชิญนั่นนะครับเพียงตัวเดียวในการอัญเชิญลิงก์ลงมาได้เลยครับซึ่งมอนสเตอร์ลิงก์ของพวกซีรีส์ Salamangreat บางใบครับมันจะมีการว่าด้วยเรื่องของต้องใช้มอนสเตอร์ธาตุไฟเลเวลนี้จำนวนสองตัวขึ้นไปอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะมีเงื่อนไขประมาณนี้ซึ่งการ์ดเวทมนต์ field ใบนี้ก็สมเป็น Sanctuary จริงๆนะครับช่วยอำนวยความสะดวกให้การอัญเชิญมอนสเตอร์ Salamangreat เป็นอย่างยิ่งเลยครับผมและเอฟเฟกต์ต่อมาของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ของเรา จะมีการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อไหร่นะครับผมในช่วงที่เป็น damage step นะครับจ่าย life point หนึ่งพัน เสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ลิงก์หนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราครับมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้นนะครับผมพลังโจมตีจะกลายเป็นศูนย์แล้วทีนี้เราก็จะฟื้น life point ตามพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ตัวนั้นครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมา Salamangreat Circle ครับผม Salamangreat Circle เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันการ์ดเวทมนต์ฉับพลันใบนี้เอฟเฟกของมันสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเอฟเฟกนั้นก็คือว่าใช้งานได้ด้วยการเลือกใช้หนึ่งในสองเอฟเฟกนี้ครับเอฟเฟกที่หนึ่งเลยก็คือเลือกมอนสเตอร์ Salamangreat หนึ่งตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือหรือจะเอาอีกเอฟเฟกหนึ่งนะครับนั่นก็คือเลือกมอนสเตอร์ลิงก์ที่ติดชื่อ Salamangreat มาหนึ่งตัวโดยเป็นมอนสเตอร์ลิงก์ที่อยู่บน field และมันถูกอัญเชิญลงมาด้วยการใช้วัตถุดิบที่ชื่อเดียวกับตัวมันเองครับซึ่งเอฟเฟกนี้ก็คือว่าใน turn นั้นนะครับมอนสเตอร์ลิงก์ตัวที่เราเลือกมันจะไม่รับเอฟเฟกใดๆของการ์ดบน field ยกเว้นเอฟเฟกของตัวมันเองนะและการ์ดใบต่อมา Salamangreat Charge ครับผม Salamangreat Charge เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันการ์ดเวทมนต์ฉับพลันใบนี้ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นเอฟเฟกของมันนะครับผมเมื่อใช้งานแล้วก็เลือกใช้หนึ่งในสองเอฟเฟกนี้ได้เลยครับเอฟเฟกที่หนึ่งเลยนะครับก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ธาตุไฟที่ถูกรีมูฟออกจากเกมหรือที่อยู่ในสุสานนะครับเลือกมาสามตัวเนาะแล้วในสามตัวนั้นนะครับเอาสองตัวกลับเข้าไปใน deck อีกหนึ่งตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field โดยมอนสเตอร์ตัวที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับใน turn นั้นเอฟเฟกของมันจะถูกทำให้ไร้ผลและก็ยังโจมตีไม่ได้นะครับจุดประสงค์การใช้งานก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่าเอามาเพื่อแบบอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ซะดีกว่าครับและตามด้วยเอฟเฟกต่อมาเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าบน field มีมอนสเตอร์ของเราที่เป็นตัว Link Exceed Synchro Fusion หรือพิธีกรรมที่เป็นธาตุไฟที่มีพลังโจมตีต่างกับพลังโจมตีตั้งต้นนะครับเราสามารถที่จะเลือกการ์ดที่อยู่บน field หนึ่งใบแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปได้ครับซึ่งก็ตามที่คิดนะว่ามันจะต้องมีการ์ดประมาณนี้แหละครับที่มีเอฟเฟกโยงไปยังพวกมอนสเตอร์ใน Extra Deck ได้ทั้งหลายทั้งมวลเนาะและการ์ดใบต่อมานะครับผม Salamangreat Transcend ครับผม Salamangreat Transcend เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันการ์ดเวทมนต์ฉับพลันใบนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นเอฟเฟกของมันก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ลิงก์ติดชื่อ Salamangreat หนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราครับแล้วทีนี้ให้เราเลือกมอนสเตอร์ลิงก์ติดชื่อ Salamangreat ที่เป็นตัวชื่อเดียวกับไอตัวบน field ที่เราเลือกเนี่ยครับเอาไอตัวบน field ที่เลือกนั้นนะครับเป็นวัตถุดิบแค่ตัวเดียวแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ลิงก์ติดชื่อ Salamangreat จาก Extra Deck นั้นลงมาได้เลยครับซึ่งการอัญเชิญแบบนี้ก็ให้นับว่าเป็นการอัญเชิญลิงก์โดยเอฟเฟกก็ไม่ซับซ้อนนะครับผมก็เหมือนกับเป็นการกระตุ้นให้ใช้งานพวกแบบมอนสเตอร์ลิงก์ที่จะมีเอฟเฟกการโยงว่าต้องใช้มอนสเตอร์ชื่อเดียวกันถึงจะมีเอฟเฟกอะไรประมาณนี้นะเออและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือจุติ Salamangreat ครับจุติ Salamangreat เป็นการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกนะครับผมเอฟเฟกที่หนึ่งก็ต้องเป็นการว่าด้วยเรื่องของการอัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมนั่นแหละนะโดยอันนี้ก็เอาไว้อัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Salamangreat คือแบบเวลาเห็นเอฟเฟกต์การ์ดแบบนี้นะครับมันก็สามารถนึกโยงได้นะว่า ที่จริงถ้าเกิดว่าเขาเขียนว่าเป็นตัว Salamangreat Emerald Eagle ซึ่งก็เป็นตัวพิธีกรรมเพียงตัวเดียวของซีรีส์นี้นะครับ ถ้าเขาเขียนแบบนี้เออมันก็เป็นการพิธีกรรมสำหรับไอตัวนั้นไง แต่การเขียนแบบนี้นะครับผมไม่แน่นะ อนาคตอาจจะมี Salamangreat มอนสเตอร์พิธีกรรมตัวอื่นออกมาก็ได้ครับ โดยถ้าเราจะอัญเชิญพิธีกรรมด้วยการใช้การ์ดพิธีกรรมใบนี้ก็ง่ายๆครับผมรวมเลเวลให้ได้เท่ากับหรือมากกว่ามอนสเตอร์พิธีกรรมเป้าหมายเสร็จแล้วก็ทำการ release มอนสเตอร์บนมือบน field เพื่อที่จะอัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมติดชื่อ Salamangreat หนึ่งตัวจากบนมือลงไปบน field ได้ครับ โดยตอนที่เราจะอัญเชิญพิธีกรรมการ์ดใบนี้นะครับ ถ้าตอนนั้นบน field ของเรานะมีมอนสเตอร์ธาตุไฟอยู่เราสามารถเอาวัตถุดิบมอนสเตอร์พิธีกรรมที่จะแบบส่งลงสุสานตามปกติตอนที่ต้อง release นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นการ release แล้วก็ส่งลงสุสานแต่ไอตัวที่ถูก release นั้นเราสามารถเอากลับเข้าไปใน deck แทนได้ด้วยครับ และเอฟเฟกที่ สอง ของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งทำลายลงสุสานไปเมื่อไหร่ เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่ชื่อ Salamangreat Emerald Eagle หนึ่งตัวจากบนมืออัญเชิญลงไปบน field แบบพิเศษโดยไม่สนใจเงื่อนไข คือประมาณว่าเป็นการหลอกล่อได้ครับผมเราไม่ต้อง release มอนสเตอร์นะคว่ำการ์ดใบนี้ไว้ครับผมแล้วถ้าอีกฝ่ายหนึ่งทำลายการ์ดใบนี้ไปเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็ยังเข้าทางเราที่ว่าเราจะอัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมของเรามาได้นั่นเองครับและการ์ดใบต่อมา Salamangreat Heart ครับผม Salamangreat Heart เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้อย่างใดอย่างหนึ่ง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับผมใช้งานได้ตอน main phase ของเรา นั่นก็คือการเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Salamangreat หนึ่งตัวในสุสานหรือจากบนมือของเราเอาอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ที่สองคือการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field นะเราสามารถที่จะส่งมันลงสุสานไปได้ เสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ลิงก์ติดชื่อ Salamangreat หนึ่งตัวที่ถูกอัญเชิญลิงก์ลงมาโดยที่ใช้วัตถุดิบเป็นการ์ดชื่อเดียวกับตัวมันนะครับผม โดยไอ้มอนสเตอร์ลิงก์ตัวนี้นะครับมันมีการชี้ link marker ไปที่ไหนบ้าง เราก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อ Salamangreat จากสุสานของเราจากบนมือของเราลงไปในจุดที่ link marker นั้นชี้อยู่ได้จำนวนที่ต้องการ โดยอัญเชิญลงไปในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษนะครับ และการ์ดใบต่อมา Salamangreat Burning Shell ครับ Salamangreat Burning Shell เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับเอฟเฟกก็มี สอง อย่างเอฟเฟกที่ หนึ่ง ก่อนเลยคือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Salamangreat หนึ่งตัวจากบนมืออัญเชิญลงไปบน field แบบพิเศษ โดยทำให้เอฟเฟกไร้ผลด้วยนะครับ แล้วทีนี้มอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับให้เอาเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญลิงก์บวกกับมอนสเตอร์ลิงก์อีก หนึ่ง ตัวที่ติดชื่อ Salamangreat บน field นะแล้วทีนี้ก็อัญเชิญมอนสเตอร์ลิงก์ลงมาได้เลยครับโดยมอนสเตอร์ลิงก์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกนี้นะ turn นั้นมันจะยังไม่สามารถโจมตีได้ และมันจะยังใช้เอฟเฟกไม่ได้นะครับและเอฟเฟกที่ สอง ของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับผมใช้งานเอฟเฟกได้ตอน main phase ด้วยการที่ว่า remove การ์ดใบนี้ออกจากเกม เสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ลิงก์หนึ่งตัวติดชื่อ Salamangreat ในสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นกลับเข้าไปใน Extra Deck ครับและการ์ดใบต่อมา Salamangreat Recurrence ครับ Salamangreat Recurrence เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับมีอยู่สอง เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลยครับผม เลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Salamangreat สองตัวที่ชื่อคนละชื่อกันจากสุสานของเรานะครับเลือกเสร็จแล้วเอามอนสเตอร์ที่เลือกขึ้นมาบนมือ แล้วตามด้วยเอฟเฟกต์ที่ สอง คือการ์ดใบนี้ที่ถูกเซตอยู่บน field นะครับถ้ามันถูกทำลายลงสุสานไปเมื่อไหร่นะเราจะสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Salamangreat จากใน deck หนึ่งใบเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ โดยจะต้องไม่ใช่การ์ดใบนี้ซะเองครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดเวทมนต์ใบนี้คือ Burning Draw ครับ Burning Draw เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา โดยการ์ดใบนี้นะครับผมตามกฎตามเกณฑ์แล้วให้นับว่ามันเป็นการ์ด Salamangreat นะครับเพราะว่าชื่อการ์ดมันไม่ได้มี Salamangreat เนาะอ่ะและทีนี้เอฟเฟกต์ของการ์ดชื่อนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง แล้วก็ turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้นะครับเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติหรือแบบพิเศษได้เฉพาะตัวที่เป็นธาตุไฟเท่านั้น โดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีจำนวนการ์ดเยอะกว่าบน field ของเรานะครับเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ลิงก์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายได้ หนึ่ง ตัวครับผมพอเลือกเสร็จแล้วนะครับให้ดูว่ามอนสเตอร์ลิงก์ของอีกฝ่ายตัวนั้นน่ะมี link marker กี่อันครับผมและเราก็จั่วการ์ดตามจำนวนนั้นแหละ และการ์ดใบต่อมา Fusion of Fire ครับ Fusion of Fire เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา และการ์ดใบนี้ให้นับว่ามันเป็นการ์ด Salamangreat ตามกฎ โดยการ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบครับผม มีคำว่าฟิวชั่นอยู่ในชื่ออย่างนี้นะ คงไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับ เอฟเฟกของมันก็คือว่าให้เราเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นติดชื่อ Salamangreat หนึ่งตัว เสร็จแล้วเอาวัตถุดิบมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นจากสุสานหรือจากบนมือส่งลงสุสานไปครับ แล้วทีนี้ก็อัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษจาก Extra Deck ลงมาในฐานะของการอัญเชิญฟิวชั่นนะครับ ซึ่งเอฟเฟกเรียบง่ายชัดเจนไม่ซับซ้อนเลยครับผมใช้คำว่าเป็นการ์ดฟิวชั่นเฉพาะทางนั่นเองแหละนะ และการ์ดใบต่อมา Fury of Fire ครับ Fury of Fire เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา ตามกฎแล้วการ์ดใบนี้ก็ให้นับว่าเป็นการ์ด Salamangreat ด้วยครับ และเอฟเฟกของการ์ดใบนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบนะ เอฟเฟกของมันก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ Salamangreat หนึ่งหรือ สอง ตัวจากสุสานของเรากับจากบนมือของเรานะครับผมไอหนึ่งหรือ สอง ตัวนั้นเนี่ยอัญเชิญแบบพิเศษลงไปตั้งป้องกันบน field และต้องไม่ใช่ตัวชื่อซ้ำกันด้วยครับมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกนี้นะเอฟเฟกของมันก็จะไร้ผล และหลังจากที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกนี้เสร็จแล้วนะครับจนกว่าจะจบ turn นั้น เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เพียงครั้งเดียวนะครับผมและการ์ดใบต่อมา Rising of Fire ครับ Rising of Fire เป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่ การ์ดเวทมนต์สวมใส่ใบนี้นะครับ ตามกฎแล้วให้นับว่ามันเป็นการ์ด Salamangreat เอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ สอง อย่าง แต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง เอฟเฟกที่ หนึ่ง ก่อนเลยก็คือว่าถ้ามอนสเตอร์บน field ของเราไม่มีสักตัวเลยนะครับ เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ธาตุไฟ หนึ่ง ตัวจากสุสานของเรา เอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมา แล้วทีนี้เอาการ์ดใบนี้ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้น แล้วมอนสเตอร์ตัวนั้นพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น ห้าร้อย ด้วยครับ และถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่นะครับผมไอ้มอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะต้องถูกทำลายด้วยนะ และเอฟเฟกต์ต่อมาของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งทำลายลงสุสานไปเมื่อไหร่ปุ๊บเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวที่อยู่บน field รีมูฟออกจากเกมไปครับนี่เป็นไงคือการ์ดบางใบที่ผ่านมามันต้องแบบว่าเซตอยู่แล้วก็ถูกทำลายไปอะไรเงี้ยเนาะเออแต่ว่าการ์ดใบนี้แค่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งก็เรียบร้อยเลยครับคือเราต้องเสียมอนสเตอร์ตัวที่สวมใส่ไปอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ยังสามารถที่จะเลือกการ์ดบน field หนึ่งใบรีมูฟไปได้ด้วยเอออันนี้ก็เอาไว้เล่นงานอีกฝ่ายหนึ่งหลังจากที่การ์ดใบนี้ไปสุสานแล้วนั่นเองครับและการ์ดใบต่อมา Salamangreat Gift ครับผม Salamangreat Gift เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่อง การ์ดกับดักต่อเนื่องใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้อย่างใดอย่างหนึ่ง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลยก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ Salamangreat หนึ่งตัวจากบนมือของเราทิ้งลงสุสานไปครับผม แล้วทีนี้เลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Salamangreat อีกหนึ่งตัวจากใน deck ส่งลงสุสานด้วย หลังจากที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้เสร็จแล้วทั้งหมดทั้งมวลจั่วการ์ดขึ้นมาจาก deck หนึ่งใบครับ และตามด้วยเอฟเฟกต์ที่ สอง เลยก็คือว่าถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ลิงก์ติดชื่อ Salamangreat โดยเป็นตัวที่ถูกอัญเชิญลิงก์ลงมาด้วยการใช้วัตถุดิบลิงก์ที่เป็นตัวชื่อเดียวกันนะครับผมเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวติดชื่อ Salamangreat บนมือของเราทิ้งลงสุสานไป แล้วก็จั่วการ์ดจาก deck ได้ สอง ใบครับผมคือสมชื่อการ์ดดีนะครับผมก็ให้จำจำไว้ว่า Salamangreat Gift นะครับเป็นของขวัญนะก็จั่วการ์ดได้เยอะๆหน่อยนะครับสำหรับเอฟเฟกของมันเนาะแล้วตามด้วยการ์ดใบต่อมา Salamangreat Revive ครับ Salamangreat Revive เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะการ์ดกับดักใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกครับแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่ หนึ่ง ก่อนเลยก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ธาตุไฟ หนึ่ง ตัวในสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field และเอฟเฟกที่ สอง เป็นเอฟเฟกจากสุสานนะครับด้วยการที่ว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานก็คือ remove มันออกจากเกม เสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Salamangreat หนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเรา แล้วหลังจากนั้นนะครับเลือกมอนสเตอร์ที่ตัวชื่อเดียวกันในสุสานของเราไอตัวในสุสานเนี่ยเอาจากในสุสานกลับเข้าไปใน deck ส่วนไอตัวบน field เนี่ยพลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีตั้งต้นของตัวมันเองครับนัยยะก็คือประมาณว่าพลังโจมตีจะกลายเป็น สอง เท่านะครับแต่ก็อ้างอิงพลังโจมตีตั้งต้นนะเนาะและการ์ดใบต่อมา Salamangreat Rage ครับผม Salamangreat Rage เป็นการ์ดกับดักธรรมดา การ์ดกับดักใบนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเอฟเฟกของมันก็คือว่าเลือกใช้งาน หนึ่ง ในสองเอฟเฟกนี้เอฟเฟกที่ หนึ่ง เลยก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ Salamangreat หนึ่งตัวครับผมเลือกจากที่หงายหน้าอยู่บน field ก็ได้ หรือเลือกจากบนมือก็ได้ตัวที่เลือกนั้นก็เอาส่งลงสุสานไปนะครับแล้วหลังจากนั้นเลือกการ์ดที่อยู่บน field หนึ่งใบทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งครับหรือเราจะเลือกใช้งานอีกเอฟเฟกหนึ่งก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ลิงก์หนึ่งตัวที่ติดชื่อ Salamangreat บน field ของเรา โดยเป็นตัวที่ถูกอัญเชิญลิงก์ลงมา ด้วยการใช้วัตถุดิบที่เป็นชื่อเดียวกันมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกเนี้ยมี link marker เท่าไหร่นะครับเราก็เลือกการ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตามจำนวน link marker แล้วก็ทำลายทิ้งไปได้ด้วยครับ อันนี้ก็สมความเป็น Rage นะครับผมเหมือนเป็นแนวความพิโรธนะครับผมก็ทำลายการ์ดกันเป็นว่าเล่นเลยนะเนี่ยนะและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับผม Salamangreat Roar ครับ Salamangreat Roar เป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์การ์ดกับดักเคาน์เตอร์ใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันนะแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้อย่างใดอย่างหนึ่ง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ลิงก์ติดชื่อ Salamangreat อยู่ แล้วคราวนี้เนี่ยมีการใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักเมื่อไหร่ปุ๊บทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผล แล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปได้เลยครับซึ่งการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ก็ประมาณนี้ได้ แล้วตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ สอง ของการ์ดใบนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันอยู่ในสุสานแล้วคราวนี้เรามีการอัญเชิญลิงก์ มอนสเตอร์ติดชื่อ Salamangreat ลงมาโดยที่ว่าเราใช้วัตถุดิบลิงก์เป็นตัวชื่อเดียวกับไอตัวที่ถูกอัญเชิญลิงก์ลงมานะเราเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานกลับไปเซตไว้ที่ field ได้แล้วทีนี้การ์ดใบนี้ที่ถูกเซตด้วยวิธีการนี้นะครับถ้าต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะต้องถูกรีมูฟออกจากเกมนะครับผมซึ่งมันจะเป็นประโยคที่ท่านผู้ชมจะได้ยินบ่อยมากๆเนาะที่บอกไปนะครับเวทมนต์กับดักจะมีคำว่าถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ลิงก์ที่ใช้การ์ดที่เป็นวัตถุดิบชื่อเดียวกันอะไรอย่างนี้นะมันก็จะมีเงื่อนไขที่ทำให้สร้างความได้เปรียบกับตัวเรามากขึ้นแต่ทีนี้รู้สึกว่ามัน support กับพวกแบบการ์ดมอนสเตอร์ฟิวชั่น synchro Xyz อย่างเงี้ยน้อยไปหน่อยนะครับในเงื่อนไขเดียวกันเนาะไม่มีการพูดถึงเลยว่าถ้าเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่ใช้วัตถุดิบที่เป็นชื่อเดียวกับตัวมันในการอัญเชิญฟิวชั่นนะอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีเนาะเออมีแต่มอนสเตอร์ลิงก์นี่แหละครับ ตรงนี้ก็ไปตอบที่ผมเคยพูดไว้นะครับว่ามันเป็นอ่าภาคอนิเมะซีรีส์ที่ว่าด้วยเรื่องของการเน้นมอนสเตอร์ลิงก์เอฟเฟกของพวกการ์ดเวทมนต์กับดักของซีรีส์นี้มันก็ควรจะโยงไปกับมอนสเตอร์ลิงก์เป็นหลักนั่นเองครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมใครที่แบบดูมาครบสาม part อันนี้ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับถือเป็นซีรีส์หนึ่งที่ผมใช้คำว่าน่าสนใจด้วยนะครับแล้วก็ความหลากหลายในการเล่นจะค่อนข้างสูงด้วยจำนวนการ์ดที่เยอะแล้วก็ประเภทการ์ดที่มันหลากหลายนะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้หมูเก่งฟังด้วยนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในจักรวาลการ์ดยูกิโอคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ